เหมือนเป็นบ้านของดิฉันเองค่ะยินดีต้อนรับอะไรอย่างนี้นะแบบว่ามันได้มากมันได้มากคนไม่มีเลยตรงชองบอฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมปราสาทลุ่มแม่น้ำลัวที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆนะคะ Château de Chambord ค่ะ หรือว่าปราสาทชองบอร์นะคะ ตรงนี้ทุกคนห่างจากปารีส 170 กิโลเมตร ขับรถมา 2 ชั่วโมงเองทุกคนเราก็จะได้วิวนี้เลยวันนี้อากาศดี แต่ว่าอากาศก็จะเย็นๆนิดนึง ถ้าจะมาเดินข้างนอกเราก็ต้องดูอากาศแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆนิดนึงนะคะ ไปกันเลย อันนี้ทางด้านหน้าถ้าเกิดว่าจะซื้อตั๋วหรือเข้าห้องน้ำก็มี แล้วอ้อมไปทางด้านหลังก็จะเป็น château แล้วทุกคนก็จะเป็นปราสาทชองบอแล้วทุกคน ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนก็จะมีกิจกรรมแบบว่านั่งรถกอล์ฟพายเรือปิกนิกกันทุกคนดีมากสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเรามาถึงช้าแล้วมาถึงเกือบ5 โมงเย็นแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาจะปิดข้างในกัน ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายเครป จริงเลยถ้าเกิดว่าเราจะข้ามไปตรงข้างหลังสวนตรงนั้นเราจะต้องซื้อตั๋ว อันนี้ขนาดเขาก็กำลังมีก่อสร้างปรับปรุงอยู่นะคะ แต่ก็ยังได้ขนาดนี้ยังเห็นความสวยงามขนาดนี้ทุกคน แล้วก็ก่อนจะเข้ามาถึงมันจะมีสวนที่เป็นสวน comment on dit c'est jardin de Chambord ซี่เนาะ เราสามารถแบบว่าเข้ามาขับปั่นจักรยานพาหมามาเดินเล่นหรือว่ามาออกกำลังกายได้ทุกคนรอบๆแบบกว้างมาก แล้วที่หญิงอ่านมาเขาบอกว่าที่นี่นะคะ château de Chambord เขามีรั้วเฉพาะรั้วนะทุกคนยาวถึง 35 กิโลเมตร ก็คือมีความใหญ่มหาศาลมากเลย คือแบบที่เราเดินอยู่นี่คือแค่รอบๆนะทุกคนที่ให้ชมความสวยเนี่ย เราจะอ้อมวนไปทางนู้น เราไปชมด้านหน้ากันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ดูก่อสร้างไปก่อน อันนี้ก็เป็นร้านอาหารร้านขายเครปร้านขายขนมนะ ลูกอันนี้กล้องแม่ไม่ใช่กระจก แต่ว่าอากาศเย็นนะเดินไปเดินมาแล้วเย็น เพราะว่าตอนนี้5 โมงแล้วอากาศก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ
ลมอากาศมันหนาวเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเพราะมีแม่น้ำ
อากาศหนาวเพราะมีแม่น้ำลูกมีเหตุผลนะเนี่ย
แน่นอน
เอาปุตตะซอง <laughs> ที่จอดรถถ้าเทียบกับแวร์ไซน์ก็ไม่แพง 4 ยูโรทั้งวันนะคะ ถูกกว่าแวร์ไซน์มาก แล้วก็นั่นแหละ ถ้าว่างก็ต้องมานะ ไม่ไกลจากปารีส2 ชั่วโมงเอง ได้อยู่ แล้วก็มีโบสถ์เล็กๆอยู่ข้างๆด้วย เดี๋ยวให้ดู
2 ชั่วโมงเอง
เนี่ยเรามาถึงข้างหน้าแล้วทุกคน สวยมาก แล้วคนก็มีอยู่นะคะ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวกะว่าจะเดินเล่นเบาๆสักรอบหนึ่งหน้า château de Chambord รับแสงแดด ยืดเส้นยืดสายก่อนเดินทางกลับบ้านค่ะ ชองบอ ฝรั่งเศสค่ะ สวยค่ะ โหดูกำแพงทางนู้นก็สวยลูก กำแพงฝั่งนู้นก็สวยต้นไม้เขาก็ตัดสวยเห็นไหม ทำทุกอย่างแบบว่าได้เป๊ะเป็นระเบียบมาก
ไอติม มันคือไอติม
เดินไปก็สวยแล้วนะ
มันคือไอติม
มาเดินเล่นตากแดดกันดีกว่า บอกจริงๆว่ามีแดดแต่ว่าไม่มีความรู้สึกถึงความ ไม่มี UV เข้ามาในร่างกายเลยตอนนี้แบบมือแข็งมากอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำแล้วแบบว่าลมพัดมาแล้วก็เย็นแล้วก็แข็งแล้วก็แห้งค่ะ แต่สวยถามว่าคุ้มไหมกับ อากาศเย็นๆแบบนี้คุ้มมากทุกคน ถ้าเกิดอากาศหน้าร้อนแบบว่าร้อนๆเรามาปิกนิกกันตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าหน้าร้อนที่แล้วเราไปที่พระราชวังแวร์ซายน์ไม่แน่หน้าร้อนปีนี้เราอาจจะกลับมาปิกนิกที่ ชองบัว
ชั่วโมงเพื่อมา
Non, en plus, presque une heure, hein.
อ้าวเห็นไหม ไปแวร์ซายน์เราไปแวร์ซายน์ก็ชั่วโมงหนึ่ง
Non, mais par rapport à chez nous.
เอาไว้สบาย
Si tu prends de Paris, c'est 30 minutes. Donc, 30, 40 minutes.
ใช่ เมื่อกี้ถ่ายรูปสวยมากแล้วแบบว่าเหมือนเป็นบ้านของดิฉันเองค่ะยินดีต้อนรับอะไรอย่างงี้นะแบบว่ามันได้มากมันได้มากคนไม่มีเลยตรงนี้จะต้องมาเดินเล่นถนนสายกลางตรงนี้แล้วถ่ายรูปมา background ข้างหลังสวยมากจากหญิงเคยมาอันนี้คือครั้งที่2ที่มาแล้วป่ะ เดินกลับทางนู้นกัน ใช่ตอนนั้นคือมาตอนนั้น
Non, on fait le tour comme ça, après on rentre.
ค่ะเดี๋ยวเราจะอ้อมวนอีกรอบหนึ่งไปทางด้านหลังกลับคืนไปแล้วเราก็จะกลับ
Là, on a fait ça, fait ça.
เราก็มาแค่นี้แหละมาเดินเล่นแค่นี้เองมันอยู่ใกล้ๆไงมันอยู่ไม่ไกลไง2 ชั่วโมงไง ลูกสาวบอกฮะแม่2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ไกลเหรอไม่ไกลเดี๋ยวจะให้ดูถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปข้างบนแล้วเรามองมาก็จะเป็นวิวนี้ตรงนั้นเราก็จะแบบว่ามองทะลุออกมาประมาณว่าเป็นสวนบ้านฉันอะไรอย่างนี้น้องอามาตอนที่น้องอาอยู่ในรถเข็นแม่ตอนนั้นแม่เข็นรถมา
C'est pour ça que je m'en souviens plus. <laughs>
จำไม่ได้ฮะ
Non, c'est pas Noah, c'est Eden dans la poussette.
อ้าวเอาเหรอ
En 2016.
ตอนนั้นน้องอาอยู่เดินกับแม่แล้วก็น้องอยู่ในรถเข็นค่ะ
T'es dans les loups.
เหรอคะ
Oui, ça fait tellement longtemps. On va monter à la tour?
ครับเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นเราก็กลับโอ๊ยมีลมสงสัยแม่ไม่ได้ยินเสียงไมค์แม่แน่นอนเลย มีตำรวจม้ามาเขามาตรวจความเรียบร้อย
โอ้ยใส่เสื้อม้าด้วย ม้าก็หนาวเหมือนกันนะ
ม้าก็หนาวฉี่ หญิงเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วเข้าไปแล้วแต่ว่าข้างในจะเป็นแบบว่าโล่งๆไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็จะมีเป็นแบบว่าเครื่องล่าสัตว์มีหัวสัตว์แล้วก็มีบันไดวนมีก็อย่างที่เห็นในเน็ตนั่นแหละคราวนี้เวลาเรามีไม่ค่อยเยอะทุกคนก็เลยต้องขออนุญาตพาเพื่อนๆชมเฉพาะด้านรอบนอกนะคะบรรยากาศรอบนอกว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาเจาะมาดูลึกๆกันอีกทีนึงแต่ว่าหญิงเอาจริงๆหญิงไม่ใช่สายแบบสายประวัติศาสตร์ไม่ใช่สายแบบเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยชอบมาชมบรรยากาศมาดูอะไรแบบนี้แค่นี้หญิงก็ happy แล้ว เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าเราไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่สำคัญแล้วเราไปไม่เปิดเลยไม่ช่วงเวลาที่เขาเปิดเลยก็ช่วงเวลาที่เขาใกล้จะปิดเลยนะทุกคนดูดิ ไม่มีใครเลยโล่งเลยอะเราก็ไม่เกรงใจเขาเราก็ไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่เวลาเราถ่ายก็สามารถ เจาะให้เพื่อนๆดูได้ในมุมที่อยากจะนำเสนอนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอยากให้เพื่อนๆเห็นแง่มุมทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้นะในความสวยไม่มีความหนาวนะการเดินทางนะอาหารการกินนะคะก็ขอให้เพื่อนๆสนุกนะคะแล้วก็จะตั้งใจทำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆชมค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหญิงจะพาไปดูอะไรติดตามนะคะคลิปนี้หญิงไปแล้วค่ะบ๊ายบาย